ว้าว เห็ดอีหยังล่ะพี่น้อง เห็ดอีหยังน้อนี่เนาะ มันก็งามแท้งามว่า เห็ดอีหยังบ่รู้พี่น้องแต่มันงาม มันเป็นแผงงามขนาดเลย ถ่ายเล่นถ่ายหัวไป <laughs> Wow, look at this. So pretty. อยู่เหงา อยู่เหงาไม้ อยู่หากไม้ตายพี่น้อง มันก็จะเป็นเห็ดเบื่อ เห็ดที่กินบ่ได้ล่ะพี่น้อง แต่ว่า มันสวย มันงาม ตัวนี้ แพง พี่น้องเห็ด เห็ดอันนี้กินได้อยู่ แต่เราก็บ่กล้ากิน เพราะเราบ่เคยกินพี่น้องพู้นนะ กำลังขึ้นใหม่ๆ เป็นเห็ดอะ มันเกิดอยู่กับ shrimp mushroom เดี๋ยวสิจับขึ้นมาเบิ่ง ว่ามันเป็นแนวใด Right here. หอมหอมหอมคือเห็ดหัวหญ้านี่ หอมคือเห็ดแทดเห็ดท่าเห็ดหัวหญ้าพี่น้อง หอมเป็นตาแซ่บ แต่เราบ่เคยกินเราก็บ่กล้าเก็บ <laughs> แต่ตามเบิ่งในปึ้มมันกินได้อยู่พี่น้อง แต่พ่อใหญ่ทอมก็บ่กล้ากิน เวลากินเห็ดละโงกมันเป็นสะอิด เป็นจั่งใดบุ เป็น Right here is เอ่อตัวนี้มัน shrimp mushroom มันเห็ดกุ้ง ตัวนี้นี่เห็ดกุ้ง เกิดอยู่นำกันนี่ นี่ ตัวนี้ ตัวขอดเขาฮ้องเห็ดกุ้งพี่น้อง เนี่ยทอมมี่เคยกินอยู่ แต่ว่ามาเห็ดเทื่อที่สองนี่มันจะเป็นคิวๆ พ่อใหญ่ทอมมี่ก็เลย โอ๊ะ บ่เอาละ เป็นแพงอยู่พี่น้องเอ้ย เราบ่เคยกินเราก็จะบ่กล้ากิน เห็ด เก็บเห็ดขึ้นนำต้นไม้พี่น้อง นี่เห็ดอันนี้กินได้อยู่นี่ นี่ อันนี้ต้นไม้อันนี้ต้นไม้เป็นนะพี่น้อง อืม อีหยังบ่รู้ แต่มันงามพี่น้อง มันอ่อนอยู่ดิ มันอ่อนอยู่เป็นแต่กินได้ จะว่าเห็ดอ่า จะว่าเห็ด turkey tail กับบ่แม่นพี่น้อง อู้หอมเด้อล่ะหอมคือเห็ดกระด้าง <laughs> Turkey tail มันจะมันจะ flexible มันจะบ่ขาดมันจะบ่หักแบบนี้พี่น้อง ถ้า real turkey tail มันจะบ่หัก อันนี้บ่แม่น แต่มันงาม ว้าว คุณ เยอะขนาดเลยพี่น้องแต่บ่เห็ดอิหยังบ่รู้ หอมอยู่ หลายอยู่พี่น้อง บัวเป็นกลุ่ม เห็ดเกิดเยอะแยะเลยพี่น้อง คุณนะ เห็ดอันนี้ก็คือเห็ด ที่พ่อใหญ่ Tommy พ่อทำอิฐ นี่ หอม เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่เห็นดอกเดียว เห็ดไข่บ้านเฮาน่ะแหม แล้วพี่น้อง นี่เนี่ยเนี่ย trumpet mushroom เห็ดดำพี่น้อง เบิ่งบ่คักบ่เห็นเด้พี่น้องเลยนี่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  สองดอกดอกใหญ่ๆนี่ วิธีเก็บ ก็ยิกเอาขามันปาไว้ พี่น้อง เห็ดตับเห็ดพ่อใหญ่ทอมมัก มันอร่อย อร่อยแล้วมันก็เป็นยาพี่น้อง มันเป็นยา ยานี้นี่เห็ด พ่อใหญ่ทอมมีสิฮ้องเห็ด เห็ดยังดีเหรอนี่ เห็ดบ่ยอมเฒ่า <laughs> เห็ดบ่ยอมเฒ่า ตัวคนไปโลโลเลเลได้พ่อใหญ่ทอมมีนี่ เป็นไรค่อยสิไปว่าเห็ดบ่ยอมเฒ่า อืมกระดอกใหญ่ๆอู้ เนี่ยเนี่ย อือหือ ขอให้หันสักก่อนแล้วค่อยจะสอบเอา อือ หือ เนี่ยพี่น้อง พี่น้องเห็ดอันนี้ก็กินได้เขาฮ้องเห็ด เห็ดเห็ด shrimp shrimp mushroom shrimp mushroom ก็คือเห็ดกุ้งพี่น้อง นี่มันกินได้ แต่ว่าพ่อใหญ่ทองมีจะบ่มัก กลิ่นมันแรง อันนี้ก็กินได้แต่พ่อใหญ่ทองมีบ่กล้ากิน เพราะว่าบ่เคยกินเขาก็บ่กินพี่น้อง นี่ they call shrimp mushroom มัน กลิ่นมันหอม หอมอยู่แต่พ่อใหญ่ทองมีบ่บ่ชอบกลิ่นมัน มันหอมมันแห้ง เขา shrimp mushroom shrimp mushroom ก็คือเห็ดกุ้งพี่น้อง พ่อใหญ่ทองมีจะบ่กล้ากิน บ่ชอบ มันอยากเป็นแห้งมันแห้งโพด กลิ่นมันคล้ายๆกันกับเห็ดอ่า dry เห็ด dry dehydrated หรือว่ากินอิหยังก่อนล่ะเห็ดคือกันกับเห็ด dry กลิ่นมันพ่อใหญ่ทองมีบ่ชอบมันกลิ่นแห้งโพด เป็นตาแกงแซ่บ <laughs> แต่ว่าก็บ่กล้าเก็บเพราะว่า ไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่า เห็ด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  <coughs> พุ่นนะพี่น้อง เป็นสี นี่พี่น้อง เป็นตะเบือ มันสปอร์มันสีขาวพี่น้องมันกินได้อยู่แต่ว่าเราบ่เคยกินเราก็จะบ่กินพี่น้อง สปอร์มันออกสีขาวนี่มันกินได้พี่น้อง แต่ว่า อุ๊ยแมงเอียงอันนี้ <laughs> มันตอดนี่เจ็บขนาดนี้เลยแมงอันนี้ดำๆนี่พี่น้องเห็นบ่ เป็นเห็นเขาถ่ายรูปกันนะงื้อหางไว้ถ่ายแล้ว นี่เห็ดอันนี้นี่สปอร์มันสีขาวนี่พี่น้องมันกินได้อยู่ แต่ว่า พ่อใหญ่ Tommy บ่เคยกินก็สิบ่กิน คล้ายๆเห็ดนางรม เห็ดนางรมสีทองมั้งนี่พี่น้อง แม่นอีหลี ได้ยินแต่เพิ่นว่าเห็ดนางรมสีทองเราก็บ่กล้ากินดอกพี่น้อง เราบ่เคยกิน ได้สองแกน มีหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่กลุ่มห้ากลุ่มอยู่นำกันพี่น้อง